อ่ะทีนี้เดี๋ยวผมจะสร้างภาพพจน์ให้คุณดูว่าแล้วคุณจะประกอบยังไงนะครับผมขอลบด้านซ้ายมือนี้นะ เพื่อที่จะเอามาใส่เป็นเมทริกซ์ให้คุณ เมทริกซ์ของคุณเนี่ยก็จะต้องมี6แถว6คอลัมน์นะครับผมขอใส่เป็น6แถว6คอลัมน์เลยนะ1 2 3 4 5 6ตรงนี้ก็6เหมือนกัน1เว้นต้องเว้นที่ไว้เล็กน้อยนะ3 4 5 6โอ้ อ่ะ ก็ผมขอใช้หมึก3สีไปเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าไอตัว K1 ของคุณเนี่ยไอตัว K ผมเขียนเป็น K1 แล้วกันนะ K1 เดี๋ยวนะ คือมันไม่เท่ากันนะครับมันก็จะเป็นมันเดี๋ยวผมขอใช้ตัวนี้เป็น K1 K2 K3 แล้วกันนะคือผมจะใช้ A E ส่วน L1 เท่ากับ K1 อย่างนี้แล้วกันนะแล้วก็ AE ส่วน L2 เนี่ยก็เป็น K2 โดยประมาณนะครับคืออย่างนี้แล้วกันเนาะแล้วก็ AE อะไรเงี้ยเป็น K3 อีกตัวหนึ่งนะครับ AE ส่วน L3 เท่ากับ K3 เป็นอีกตัวหนึ่ง แบบนี้แล้วคุณก็จะมี cos sin อะไรเงี้ยต่างๆอ่ะทีนี้ผมลองทำให้ดูก็ได้ทีนี้คุณดู element 1 element 1 คือมันยุ่งกับใครครับ node 1 node 2 node 1 node 2ก็คือ node 1 node 2ก็คุณก็จะรู้แล้วบริเวณที่จะต้องใส่มันจะเป็น1ถึง4นึกออกป่ะมันจะเป็น K1 แล้วก็ตรงนี้มันก็จะต้องมีพวก cos sin อะไรเงี้ยนะผมจะใส่ให้คุณด้วยไหมเนี่ย จะเป็น K1 cos 1กำลัง2เนี่ยนึกออกป่ะแล้วก็จะเป็น K1 cos 1 sin 1เนี่ยนึกออกว่ามันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะลบ K1 cos c1 กำลัง2เนี่ย cos เซต้า1กำลัง2เนี่ยนะครับไปเรื่อยๆนึกออกไหมก็คือแล้วก็จะเป็นลบ K1 C1 S1 อย่างเงี้ยนะคุณก็เขียนอย่างเงี้ยไอ้สีดำเนี่ยก็คือมาจาก element 1นึกออกป่ะ K1 นะผมเขียนไปกี่ตัวเนี่ยโอ้โห งานไม่ใช่หมูหมูเลยนะอย่างงี้ไม่ใช่หมูหมูหนึ่งนะหนึ่งหนึ่งหนึ่งตอนนี้ต้องใช้คนละสีแล้วถ้าไม่ใช้คนละสีนี่มึนตึ๊บแน่นอนนะครับ ต้องใช้คนละสีนะ โอเคตอนนี้ตัวแรกผมใช้สีดำอยู่ กำลังสอง นี้ผมทำให้ดูแบบ ก็ยังค่อนข้างจะคร่าวๆนะเพราะว่าผมไม่ได้ใส่ตัวเลขให้คุณนะครับเนื่องจากว่าใส่ตัวเลขมันต้องคำนวณเยอะคือยังไม่อยากใส่ตอนนี้เดี๋ยวผมว่าให้มอบหมายเป็นหน้าที่พวกคุณก็ได้ นะครับมอบหมายเป็นหน้าที่พวกคุณก็ได้ นะครับอันนี้ก็จะใส่เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ โอ้โห อ่ะอันนี้ผมสีดำคุณเห็นบอกว่า element หนึ่งใส่16ตัว นะครับอ่ะถัดมาผมเอาสีเขียว นะครับเขียวเงี้ยเขียวก็เป็น K2 คุณได้เห็นไหมไอตัวเบอร์2เนี่ยใครครับ element เบอร์2ยุ่งกับ node 2 node 2กับ node 3เพราะนั้นคุณก็จะต้องมาใส่ K ตรงนี้บวกเข้าไป เนี่ยบวกเข้าไปมันจะใส่ตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีอะไรเนี่ย K เนี่ยตัว K นะครับบวกตรงนี้บวกนะผมไม่ใส่นะครับว่ามันอะไรเพราะว่ามันจะวุ่นวายมากเลยจริงๆใส่เป็นไอ้นี่ก็ได้เนี่ยเป็น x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  ไปก็ได้ก็จะเป็นเนี่ย ผมเขียนยุกยิกยุกยิกยุกยิกอย่างนี้เนี่ยคือขี้เกียจไม่ใช่อะไรหรอกก็คือมันจะต้องมีเนี่ยใส่16จุดแบบนี้16จุดแบบนี้นะครับเนี่ยเพราะว่าที่มันไม่พอแล้วผมเขียนอีกที่ไม่พอแล้วนะครับที่ไม่พอแล้วก็อันสุดท้ายก็เป็น1กับ3คุณเห็นว่า1กับ3ผมเอาสีส้มก็ได้1กับ3ก็คือจะยุ่งเกี่ยวกับ element เกี่ยวกับ node 1กับ node 3เพราะนั้นคุณก็จะต้องเป็นอะไรครับมันจะอยู่ที่นี่นะมันจะอยู่นี้ที่อันนึงอยู่นี้อันนึง แล้วก็ตรงนี้1กับ3อ่ะ1กับ3ใช่ไหมครับก็ตรงนี้ชุดหนึ่งตรงนี้ชุดหนึ่งแล้วก็อยู่นี้เท่าไหร่แล้ว8ตัวยัง8ตัวแล้วแล้วก็เป็นไงครับ ตรงนี้ เกี่ยวข้องกับ node 3นะเบอร์5เบอร์6อ่ะคุณก็ใส่ไป เนี่ยนะแล้วก็ตัวนี้ตรงนี้แล้วก็ บวกนี่ บวกเนี่ยเห็นไหมก็คือมันก็ทั้งหมดก็16 16 16อะไรนะ16 16ตำแหน่ง ถ้าเขียนให้ดูเป็นแผนผังอย่างนี้ก็ได้ element 1แผนผังคุณจะเป็นอย่างนี้นะครับ element 1แผนผังคุณเนี่ยมันจะอยู่ที่นี่มันจะอยู่ที่นี่ผมแรงเงาให้แล้วกันนะครับมันอยู่ที่นี่นะครับ element 1ของคุณเนี่ยแผนผังมันจะอยู่บริเวณนี้ใช่ไหมครับพอเป็น element 2เนี่ยแผนผังคุณจะอยู่ที่ไหนครับแผนผังคุณมันจะอยู่ที่บริเวณนี้ นึกออกป่ะ แล้วพอเป็น element 3เนี่ย element 3ก็อยู่นี่นะ element 3ก็จะอยู่ตามมุมอย่างนี้นะตามมุมทีละ2เนี่ยทีละ2นี้นะแบบนี้แบบนี้เวลาไปประกอบกันเนี่ยจะเป็นแบบนี้ถ้าคุณต้องนึกถ้านึกแผนที่แบบนี้ออกคุณก็เติมเติมเติมเข้าไป นะครับเติมเข้าไปคุณก็จะสามารถวางแผนในการเขียนเมทริกซ์โชว์ให้ผมได้แล้วคุณตรงนี้คุณเห็นเลยว่าคุณไม่สามารถมาเขียนเป็นสัญลักษณ์เป็นอะไรอย่างนี้ได้หรอกคุณต้องมาบวกคุณต้องบวกเป็นตัวเลขให้เรียบร้อยค่อนข้างจะเรียบร้อยหน่อย นะครับอาจ จะใช้ใน Excel ช่วยนะครับคุณทำในชีต3ชีตน่ะนึกออกป่ะคุณทำ Excel 3ชีตแล้วให้แต่ละชีตเนี่ยมันอยู่ตำแหน่งเดียวกันหมดเสร็จปุ๊บชีตที่4ชีตที่4คุณก็เอาตำแหน่งเดียวกันของ3 element เนี่ยบวกบวกบวกแต่อันนี้ใช้ได้แค่ใน Excel ในกรณีที่ element ไม่เยอะนะเพราะว่าถ้าในกรณีที่มันเป็นสัก10 element เนี่ยคุณต้อง10ชีตแล้วไป sum อยู่ที่ชีตที่11จริงๆมันมีสูตรเขียน sum ได้ไม่ยากนะครับแต่ว่า มันก็ต้องบักอึดพอสมควร <laughs> บักอึดนะครับเพราะ10 element คุณต้องมีกี่ node อะ matrix คุณก็จะยิ่งโอ้ยบานเลยใหญ่มากเลยนะคืออันนี้ทำมือได้สัก สัก4 element 5 element ก็อ้วกแล้วเต็มที่แค่นั้นอ่ะ4 5 element ก็อ้วกแล้วงานละเอียดนะครับผมบอกเลยว่างานละเอียด นะครับแค่คุณเห็น3 element เนี่ยง่ายสุดเนี่ยยังเป็นอย่างนี้เลย เห็นไหมครับ element ง่ายสุดยังเป็นอย่างนี้เลยเนี่ย เขาเรียกอะไรปัญหาง่ายสุดเนี่ย3 element ยังเป็นอย่างนี้เลยนะครับถ้าคุณเจอแบบยากขึ้นมาอีกนิดนึงเป็น4 4 5 ชิ้นอย่างเงี้ยโอ้โหตายเลยครับ